นี่ สัญญาณแห่งสันติภาพ จะบังเกิดขึ้นในทวีปแอฟริกา เห็นไหมจ๊ะสาวแอฟริกาเริ่มแล้ว นี่จ้ะจะมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้น วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ การปฏิบัติธรรมของคุณ บองกานีวิกเตอร์อิมกานี อ่า บองกานีวิกเตอร์อุมกา อุมกากานี ไหนว่าพร้อมกันสิบองกานี
บองกานี
วิกเตอร์
วิกเตอร์
อุมกากานี
อุมกากานี
เอาว่าเร็วๆเอาทีเดียวเลยอ่ะ บองกานีวิกเตอร์ อุมกากานีเออโอ้ยเหมือนเป๊ะเลยเออใช่ได้ โอ้ยส่งผลการปฏิบัติธรรมมาเนี่ย แล้วผู้ที่นำมาเล่าเรื่องราวนี้นะโอ้คุณเลนนี่พูดสุดยอดเลย ในในในบัสกรุ๊ปนะ นำเรื่อง โอ้ สมกับเป็น ผู้สื่อข่าวระดับโลกเลย นี่และสื่อข่าวสว่างด้วย ละมาดที่สงบเสงี่ยมสง่างาม เหมือนผ่านโลกมามากเลยคุณเรนเนี่ย สุดยอดจริงๆเลย นี่ เดี๋ยวจะต้องให้การบ้าน นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเตรียมตัว คน case study กัน เรามีสองเคสให้เตรียมไว้นะ เคสหนึ่ง คนต้นไม้ เคสที่สองผู้ชายก็ท้องได้ โอ้ โอ้ คนต้นไม้คือเขา ตอนเกิดมาเขาก็ เป็นผู้ชายรูปหล่อทีเดียว ธรรมดาอย่างเนี้ย เหมือนหนุ่มรูปหล่อทั้งหลายเนี่ยเขามีครอบครัว แล้วก็มีลูกสาวสองคน แต่ต่อต่อมาเนี่ย มีวิบากกรรมสักอย่างหนึ่ง ทำให้ร่างกายเขาเปลี่ยนแปลง มือไม้เขาเนี่ยมีรากงอกโอ้โห มันเป็นต้นไม้ทีเดียวนะโอ้ทุกส่วนร่างกายเนี่ยเหมือนต้นไม้เคลื่อนที่ได้นะ โอ้ อืม ภรรยา สุดเลิฟก็ บอก เออ คนกับต้นไม้อยู่ด้วยกันไม่ได้ อืมฉันต้องไปหาคน แต่ว่าคุณเป็นคนต้นไม้ เป็นมนุษย์มหัศจรรย์ของโลกอืมฉัน อืมขอ บายบายก่อนฝากลูกสาวสองคนไว้ด้วย แล้วมนุษย์ต้นไม้ก็เลี้ยงลูกสาวสองคนเออลูกสองคนนี่นะจ๊ะ โอ้ มันน่าศึกษาทีเดียวเดี๋ยวครูใหญ่เตรียมไว้ให้บุคคลท่านหนึ่งเนี่ยเตรียมค้นแล้ว โอ้นี่ แล้วก็คนต้นไม้แล้วก็เรื่องที่สองผู้ชายก็ท้องได้ เขาก็เป็นหนุ่มรูปหล่อเหมือนกันนะเออรูปหล่อ อยู่ๆมาวันหนึ่ง <laughs> เขาตั้งครรภ์ขึ้นมาโอ้ครรภ์ก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้น เขาก็เอะใจ และคนก็รอบข้างก็เอะใจด้วย <laughs> ออกไปเดินตามถนนนี่ใครๆเห็นก็เออเออเออ อย่างวะเนี่ย <laughs> เขาก็ไปโรงพยาบาล ปรากฏว่ามีเด็กอยู่ในท้อง <laughs> เออเรื่องราวจะเป็นยังไง
โปรดติดตามตอนต่อไป
<laughs> ตอนนี้นี่ บองกานี่ วิกเตอร์อุมกากาเน่เออ ดีเหมือนกันนะ <laughs> สองเรื่องแล้วเนี่ย ตอนที่แล้วเราได้รับฟังและรับชมผลการปฏิบัติธรรมจากคุณลักกี้ จำได้ไหมคุณลักกี้ มนุษย์มหัศจรรย์แค่นั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีภาพประวัติศาสตร์ของโลก วาดออกมาเลยซึ่งจะเป็นภาพที่เมื่อใครเห็นแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต แล้วถ้าใครๆเห็นกันทั่วโลกโลกนี้ก็เปลี่ยนแปลงได้ เออ จากคุณลักกี้นี่แหละ เขาไม่รู้ตัวเลยนะว่าเขาเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์โลก เขาได้ก็มันก็เพียงง่ายๆนะ แค่หลับตาง่ายๆ แล้วก็ดูไปง่ายๆเนี่ย ก็เพียงแค่นี้แล้วก็เกิดขึ้นอย่างง่ายๆแล้วก็เอามาวาดรูปให้ง่ายๆ เอามาแค่นั้นเองก็ไม่เห็นมันจะไปยากตรงไหนเลย เขาก็ไม่เข้าใจว่าแล้วเขาเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์โลกได้ยังไง สิ่งใดที่ ทำให้โลกนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสิ่งนั้นคือประวัติศาสตร์โลก นี่นะจ๊ะ ดังภาพนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ฟังผลการปฏิบัติธรรมจากคุณลักกี้ในโครงการ The Middle Way ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทวีปแอฟริกาไปแล้ว วันไหนนะจ๊ะเมื่อวานเนี่ย วันนี้เรายังมีผลการปฏิบัติธรรมของชาวผิวสี ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นของทวีปแอฟริกาอีกท่านหนึ่ง ชนผิวสีเนี่ยจริงๆแล้ว มันก็แค่ผิวหนัง สีผิวหนัง ซึ่งสีอะไรก็ได้ เนื่องจากว่าจิตใจของชนผิวสีนั้น น่าชื่นชมทีเดียวเขามีสัมมาทิฏฐิอยู่บางประการ ในสิบข้อเขามีอยู่บางข้อนะจ๊ะ คือ มีความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณ อย่างน้อยก็เชื่อว่าตายแล้วไม่สูญ นี่ birth เอจะ death rebirth เกิดตายเกิดใหม่เออนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ง่าเขา มีความเชื่อตายแล้วไม่สูญและบรรพบุรุษมีภพภูมิที่อยู่ของตน แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องนักบวชอีกด้วย เมื่อเขาเห็นพระภิกษุสงฆ์ชาวผิวสีบางเอ่อเมื่อเขาเห็นพระภิกษุสงฆ์ ห่ม ผ้าหลวมๆความยาวตั้งแต่ อยู่ระหว่างเข่ากับข้อเท้าเนี่ย ชาวผิวสีบางคนเห็นแล้วก็ยกมือไหว้ พร้อมกับโน้มศีรษะพองาม แปลว่าจิตใจเขางามมาก มาดั้งเดิมอยู่แล้ว มันแทงทะลุ ผิวสี ขยายออกมาเลย จากใจถึงระบบประสาทกล้ามเนื้อแล้วก็ สิ่งแวดล้อมทั้งหลายกระแสบรรยากาศนี่ไง เขามีคุณธรรมแล้วเขาอยู่ในสายตาของสวรรค์แล้ว เขารู้ว่าบุคคลนี้คือบุคคลที่ควรบูชา เพราะพวกเขาเชื่อว่านักบวชเป็นตัวแทนด้านจิตใจและจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตาม นักบวชเป็นบุคคลที่มีคุณค่าสำหรับจิตใจ วันนี้ เรามารับชมและรับฟัง ผลการปฏิบัติธรรมของคุณบองกากา นี่ วิกเตอร์อุมกากานี่ นี่ จากโจฮันเนสเบิร์กเซาท์แอฟริกากันจ้า สวัสดีครับเขาขึ้นอย่างนี้นะ ไม่ไป เออก็ผมชื่อบองก้านี่ <laughs> เป็นเพื่อนร่วมงาน ที่ทำงานที่ร้านอาหาร ไก่ไทย เออ ไก่ไทย สวยที่สุดในโลก นี่นะจ๊ะ เหมือนกับลักกี้ ทำร้านเดียวกันกับลักกี้เมื่อวานนี้ โอ้ร้านไก่ไทยนี่สงสัยจะยกร้านเข้าถึงธรรมนะ โอ้ สุดยอดเลย ผมมาจากประเทศซิมบับเว ซึ่งบ้านเมืองล่มสลาย จากพิษสงครามภายในไปแย่งชิงอำนาจกัน นี่มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ แย่งชิงอำนาจกัน อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ผมมาอยู่เซาท์แอฟริกา เพื่อหางานทำ โปรดทำจำโปรดตั้งใจฟังประโยคต่อไป ผมมาอยู่เซาท์แอฟริกาเพื่อหางานทำ จะได้ส่งทรัพย์ไปเลี้ยงดูมารดา และครอบครัวที่นั่น โอ้นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วคุณบองก้านี่เนี่ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยหัวใจสูงส่งมากนะ ผมเคยลองนั่งสมาธิอยู่บ้างกับพระภิกษุที่ท่านมาสอนสมาธิที่ร้าน แต่การที่ได้เข้าโครงการ The Middle Way ครั้งนี้ ก็ได้นำมิติใหม่มาสู่ชีวิตของผม ซึ่งพูดได้อย่างเดียวเลยว่าสมาธินำความสุขสงบภายในมาให้ ตอนนี้มีประสบการณ์สมาธิ ตอนแรกๆผมก็ไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ครั้งแรกๆที่ผมเริ่มเห็นแสงที่กลางลำตัว เออ หลับตาแล้วไม่มืดแล้วมีแสงเกิดขึ้นที่กลางลำตัว เหมือนเป็นดวงดาวเล็กๆ จิตใจที่เคยสับสนวุ่นวายก็นิ่งขึ้นมา เห็นไหม นี่ ดาวภายในนิ่งแล้ว แสงแรกนั้นได้กลายเป็นแสงขยายใหญ่ขึ้น และก็เป็นความรู้สึกที่พิเศษสุดๆ ซึ่งอธิบายได้ยากมาก คุณบองกานี่กานี้ บองกานี้ บอกว่าอธิบายยาก แสงขยายใหญ่ และมาพร้อมกับความรู้สึกพิเศษ เออ ความรู้สึกพิเศษ แสงกลางตัว ขยายออกไปออกไปจนกระทั่งกลายเป็นแสงคลุมตัวไว้ โอ้ จากกลางตัวไปคลุมตัว จนผม อืม จนผมจนผม รู้สึกเหมือนลอยอยู่ในดวงสว่างนั้น เหมือนลอยอยู่ในดวงนะจ๊ะ ลอยอยู่บนอากาศ อย่างมีความสุขและความสงบอย่างมาก นี่ คุณบองกานีกานี วิกเตอร์ อึมกากานี วาดภาพมาแล้วก็มีเขียนเสร็จ เซ็นลายเซ็นหมดเลยนี่ โอ้ยไปจ้ะแสงกระจายกันไป นี่ ให้ดูภาพตรงนี้ชัดๆที่จ้ะ ขยายใหญ่ขึ้น นี่นี่ อืมโอ้โห สุดยอดเลย ดีมากเลย แล้วก็ นี่ก็เป็นภาพรวม ของคุณบองกานิวิกเตอร์ ภาพรวม ซึ่งเดี๋ยวเขาจะค่อยๆอธิบาย ในรอบสุดท้ายก่อนจบคอร์ส ศูนย์กลางกายของผมสว่างมาก นี่เขาเขียนวาบวาบอะไรเห็นไหม นี่ไง และภายในกลางมวลกลม ที่สว่างจ้านั้น ตรงกลางดวงมีจุดที่สว่างจ้า กว่ามวลสว่างอีก คือตรงกลางดวงนั่นแหละ และนี่คือสิบนาทีสุดท้ายก่อนปิดโครงการ นี่สว่างออกมาไม่รู้จะเขียนอย่างไรเห็นไหม นี่แต่ภาพนี้มาจากประสบการณ์ภายใน ภาพประสบการณ์ภายใน ซึ่งมนุษย์หาดูได้ยาก เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายนี่เยอะแยะไม่เคยเจอภาพนี้ นี่นะจ๊ะ โชคดีที่มาเกิดในยุค ดี เอ็ม ซี และก็ มีการมาเกิดขึ้นของพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย จึงขยายวิธีการเข้าถึงแสงสว่างภายใน ถึงเพชรพลอยในท้อง และขยายออกมา เกิดสันติสุขภายในขยายมาเป็นสันติภาพภายนอก ที่เซาท์แอฟริกา นี่เขาเขียนซ้ำอีกในภาพเยอะแยะหมดเลย ตอนแรกแสงสว่างเริ่มขึ้นแบบดวงดาวตอนเช้ามืด โอ้ ชัดเจนมากเลยมีความมืดเป็น background นะ แล้วมันก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่มีลายมือของคุณบองกานี้นี่วิกเตอร์ เมื่อผม ตั้งใจทำตามเสียงพระอาจารย์ แสงสว่างก็ยิ่งขยายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามีแรงปั๊มแสงออกมาจาก ตัว เป็นอะไรที่สงบมากแล้วก็เยี่ยมยอดที่สุด นี่ปั๊มแสงออกมาโอ้ เห็นไหมนี่คำจากประสบการณ์ภายในและวาดมาจากภาพประสบการณ์ภายใน นี่เหมือนมี การปั๊มแสงออกมา เออมีแรงปั๊มแสงออกมาโอ้ สุดยอดเลย ขณะที่แสงสว่างขยายออกไปตลอดทางจากกลางตัว ผมเห็นแสงสว่างครอบคลุมตัวผมไว้สว่างจ้าเลย นี่ โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกทีเดียว อยู่ในแฟ้มประวัติศาสตร์ ของบุคคลสำคัญของโลก นี่เพราะภาพเหล่านี้แหละเพียงหนึ่งภาพนี่นะจ๊ะ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในโลกและเปลี่ยนแปลงในตัวของมวลมนุษยชาติ จากมืดไปสว่างจากทุกข์มาสุข นี่แหละจ้ะ มันไม่ธรรมดาหรอก แสงสว่างก็เจริญเติบโตจากภายในสู่ภายนอกโอ้ ราวกับเมล็ดพันธุ์พืช จนกระทั่งผมรู้สึกว่าผมเข้าไปอยู่ในดวงกลม ดวงกลมเหมือนเหมือนเหมือนเมล็ดพืชเนี่ย เออ ที่ลอยอยู่ในอากาศนี่คือประสบการณ์สมาธิของผม โอ้โห ทีนี้เราคุ้นกับการทำสิ่งยากๆมานะ ต้อง จะเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ต้อง สร้างอากาศยาน โอ้โหมากมายใช้เวลายาวนาน ก็จะสร้างเสร็จ ยาวนานสมัยก่อนเนี่ยนึกนึกคิดคิด ลอยได้ เออเคลื่อนย้ายตัวเองไปได้ ด้วยวิธีง่ายๆแต่นี่เราคุ้นเรื่องยากๆพอให้มาทำเรื่องง่ายๆชักไม่ค่อยคุ้น อยากจะทำยากๆเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อแล้วไอ้พวกที่คุ้นกับความยากๆเลยนะ พอมาเจอของง่ายๆเอ๊ะมันเป็นไปได้อย่างไร ก็นี่ไงมันเป็นไปแล้วเนี่ยที่คุณบองกานี่วิกเตอร์อุมกากานี่ และก็คุณลักกี้เมื่อวานนี้ นี่ก็ทยอยเล่านะ ผ่านคุณเลน คุณเลนนี่สุดยอดเลย ที่เซาท์แอฟริกาสันติภาพเป็นปัญหาใหญ่ การไล่ฆ่าคนผิวสีต่างชาติ สีเดียวกันแต่ว่าต่างชาติ เป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก สิ่งที่ผมหลบหนีจากซิมบับเว คือไม่อยากตอแย ที่นู่น ไม่อยากสร้างปาณาติบาตแล้วก็อยากจะเลี้ยงดูมารดา ก็ เดินทางมา ข้ามชายแดน แล้วก็มาอยู่ร้านไก่ไทยเออพอเห็นว่าร้านนี้นี่สงบร่มเย็น นี่จ้ะ เป็นร้านที่เอื้ออาทร นี่มาก นี่นะจ๊ะ <laughs> นั้นจึงมาอยู่ ร้านไก่ไทยที่สุดยอดเลยอืม สิ่งที่ผมหลบหนีจากซิมบับเวผมกลับต้องมาเจอที่นี่อีกอ่า <laughs> เพราะว่า เขาไล่ฆ่าคนผิวสีต่างชาติ นี่ กลัวจะมาแย่งงานทำเนี่ย เพราะว่าที่ข้ามแดนมาจะขยันขยันขยัน ให้มากมากมากกว่า ผู้ที่ อยู่ตรงพื้นที่ที่ขยันน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง อย่างมากมายอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้ก็ ผู้ที่มีดวงปัญญาเขาก็เลยต้องดู คนเก่งและดีและขยันมากๆมากกว่าคนที่ขยันน้อยๆอย่างมากมายนี่ นี่เรื่องก็มีอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้น วิธีลัดที่สุดเขาก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะเขาก็ขยันนะ แต่ทำไมมีคนขยันกว่า ทำให้ เขาต้องว่างงาน เพราะว่าคนหมดอารมณ์จ้างงาน เรื่องเรื่องมันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นวิธีลัดที่สุดคือต้องเอาคนที่ เขาขยันกว่านี่นะเดินทางไปสู่ปรโลก ต้องปลดปล่อยดวงวิญญาณ ออกจากกายมนุษย์หยาบ <laughs> เนี่ยเรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้แต่สมาธิทำให้ผมผ่านความรู้สึกนั้นได้ นั่นเป็นเรื่องอดีตที่เมื่อวาน สองสามวันที่ผ่านมาเท่านั้น ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว ผมไม่มีความรู้สึกหวาดสะดุ้งกลัวแล้ว ทุกๆเช้าผมจะเริ่มวันใหม่ด้วยการทำสมาธิ
สา
ทำให้แต่ละวันของผมมีคุณค่าและความสุขมาก นี่ไหมจ๊ะพูดอยู่ด้วยความสะดุ้งหวาดกลัวกับพูดตรงข้าม ว่าผมมีความสุขมากโอ้พูดได้ไงนี่นะ พูดได้ยังไงเนี่ยคิดดูสิครับอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ เสี่ยงภัยเนี่ย แต่ว่าพูดว่าผมมีความสุขมาก ด้วยตัวของผมเอง ผมไม่ต้องไปพึ่งพาใครเลยความสะดุ้งหวาดกลัวของผมล่มสลายไปแล้วเห็นไหม ผมไม่ถึงทางตัน ผมไม่จนตรอกผมทะลวงตอกออกซุปเปอร์ไฮเวย์โอ้ ทะลวงตอกดิพันทะลวงตอกออกซุปเปอร์ไฮเวย์นี่โอ้ไปนู่นโลซิโลลอย นี่นะ อ่ามนุษย์พันทะลวงตอก ผมอยากจะบอกครอบครัวและเพื่อนฝูงว่า สมาธิ คือวิธีที่จะนำสันติภาพมาสู่เซาท์แอฟริกาและแอฟริกาทั้งทวีปโอ้ ถูกต้องมากจ้ะ นี่บองกานิวิกเตอร์อุมกากานิ ยกภาพวาดประสบการณ์จากสมาธิในคอร์สเซมิเดเวด้วยตัวเขาเองนี่ นี่เขายืนยันในตัวเขาเอง นี่จ้า เขาเขียนโอ้สุดยอดเลย สุดยอดดวงใจคุณวิกเตอร์เนี่ยใสสว่างมาก สมาธิคือวิธีจะนำสันติภาพสู่เซาท์แอฟริกาและแอฟริกาทั้งทวีปแต่คุณจะต้องเริ่มที่ตัวคุณเองเสียก่อนเห็นไหมต้องงี้ก่อนเห็นไหมจ๊ะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกแก่ทุกคนในโลก People of the world ถ้าเราสามารถชักชวนให้ทุกคน นั่งสมาธิได้แล้วก็ เราจะมีสันติภาพอย่างแน่นอน
สา
ผม บองกานิวิกเตอร์อุมกากานิ จะนำสมาธิไปบอกต่อ ที่ซิมบับเวอีกด้วยครับสาธุโอ้สุดยอดเลยนี่ บองกานิวิกเตอร์อุมกากานิ โอ้ ท่า peace position โอ้ แล้วก็ตวิดีวัยรุ่นแรกของทวีปแอฟริกา เมื่อวันที่แปดถึงสิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าห้าหนึ่ง เรามาอนุโมทนาสาธุการกันจ้า
สา
สา ธุ สาธุ สาธุ เดี๋ยวเราติดตามคุณเรน จะมาเล่าเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรม ของคุณบองกานิวิกเตอร์อุมกากาเนจากโจฮันเนสเบิร์กเซาท์แอฟริกาจ้า
Welcome to the Wat Dhammakaya Temple of Johannesburg. We are here on this beautiful Monday afternoon, gathered for the first intensive session of meditation, a three-day session, to be organized in this wonderful setting, which includes the cradle of mankind in Africa. This course has come about because of people attending on Sundays, looking for further knowledge and a deeper understanding of meditation. We are all looking to enhance our knowledge of the middle way, which will open all of our abilities to meditate at the center of our body. Working within our eight precepts over the next few days, the program includes a variety of uh, activities which are being, which will be thoroughly enjoyed in the cool winter's climate of South Africa.
Now we join together.
Here we have the wonderful experience that's being passed on to some of the those who are in this three-day course.
Let's make the world at peace through meditation.
Sawadee, my name is Bongani Victor Mdakane. I'm meditating from Johannesburg, Lanseria. My first experience with uh, meditation, at first it was blank. I didn't uh, feel anything. Uh, when the monk was speaking, his voice was coming uh, into my head and my mind. So I felt the light. It was, at first it was uh, just a sparkle, a small light, like a moonlight star. And then it kept on growing and expanding more and more until I felt in peace. When the light kept on growing, it was like I was in this sphere, a bright sphere. It was so wonderful.
And it was like I was floating on air inside this sphere. In fact, it's, uh, it started as a small thing growing inside me, and I still feel that thing, uh, that, that light. It's like a moon, like a sunlight, still sparkling inside of me. And that's, in that sphere, I felt so calm, and, uh, I felt in peace. It was like, uh, I was in heaven or something like that. So I think it's a good thing for everyone to do meditation, 'cause it's good for your mind, it's good for your heart, and it's good for your new day.
We are grateful.